สวัสดีค่ะ ข้อสอบปลายภาคเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ตุลาคมนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษคำตอบวิชาคณิตศาสตร์ หรือกระดาษสมุดก็ได้นะคะ เขียน หนึ่งถึงยี่สิบ ไว้ เขียนชื่อนามสกุล ชั้นและก็ห้องเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนเขียนตอบกอไก่ ขอไข่ หรือคอควาย ในแต่ละข้อนะคะ ข้อสอบมีจำนวน ยี่สิบ ข้อค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มลงมือทำข้อสอบคณิตศาสตร์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อใดถูกต้อง กอไก่ เก้าบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ขอไข่ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า คอควาย เก้าบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ข้อหนึ่ง ข้อใดถูกต้อง กอไก่ เก้าบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ ขอไข่ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า คอควาย เก้าบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ กอไก่หรือขอไข่หรือคอควาย เขียนคำตอบนะคะ พยัญชนะที่ถูกต้องลงไปที่ช่องข้อหนึ่งค่ะข้อที่สอง จำนวนใดบวกสามเท่ากับเก้า ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สาม ขอไข่หก คอควายสิบสอง ข้อสอง จำนวนใดบวกสามเท่ากับเก้า ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สาม ขอไข่หกคอควายสิบสอง ข้อสาม จำนวนใดลบหนึ่งเท่ากับห้า ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สี่ ขอไข่ห้า คอควายหก ข้อสาม จำนวนใดลบหนึ่งเท่ากับห้า ควรเติมจำนวนใดในช่องว่างกอไก่สี่ ขอไข่ห้า คอควายหก ข้อสี่ จำนวนใดบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกห้า ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สาม ขอไข่สี่ คอควายห้า ข้อสี่ จำนวนใดบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งบวกห้า ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สาม ขอไข่สี่คอควายห้า ข้อห้า ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของจำนวนต่อไปนี้ แปดลบห้าเท่ากับสาม กอไก่ สามลบแปดเท่ากับห้า ขอไข่ห้าบวกสามเท่ากับแปด คอควายสามบวกห้าเท่ากับแปด ข้อห้า ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของจำนวนต่อไปนี้ แปดลบห้าเท่ากับสาม ขอไข่ สามลบแปดเท่ากับห้า ขอไข่ห้าบวกสามเท่ากับแปด คอควายสามบวกห้าเท่ากับแปด ข้อหก ข้อใดแสดงจำนวนตามภาพได้ถูกต้องทั้งหมด เด็กๆดูภาพนะคะ ข้อหกนี้ คุณครูขอไม่อ่านตัวเลือกนะคะ เด็กๆดูตัวเลือกกอไก่ค่ะ ตัวเลือกขอไข่ค่ะ และตัวเลือกคอควายนะคะ ข้อหก ข้อใดแสดงจำนวนตามภาพได้ถูกต้องทั้งหมด เด็กๆดูภาพนะคะ แล้วเลือก ข้อใดแสดงจำนวนตามภาพได้ถูกต้องทั้งหมดค่ะ เป็นการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และก็ตัวหนังสือ ข้อใดถูกต้องทั้งหมดค่ะ ข้อเจ็ด หนึ่งอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วย คือจำนวนใด กอไก่สิบ ขอไข่สิบเอ็ด คอควายสิบสอง ข้อเจ็ด หนึ่งอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วยคือจำนวนใด กอไก่สิบ ขอไข่สิบเอ็ด คอควายสิบสอง ข้อแปด ข้อใดเขียนสิบแปดเป็นตัวหนังสือได้ถูกต้อง กอไก่ คุณครูขอไม่อ่านตัวเลือกนะคะ ขอไข่ คอควาย ข้อแปด ข้อใดเขียนสิบแปดเป็นตัวหนังสือได้ถูกต้อง ให้เด็กๆดูตัวเลือกกอไก่ขอไข่และคอควายนะคะ คุณครูขอไม่อ่านตัวเลือกข้อแปดค่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ สิบแปด เขียนเป็นตัวหนังสือได้ตามข้อใดค่ะ ข้อเก้า ข้อใดเขียนสิบห้าในรูปกระจายได้ถูกต้อง กอไก่ สิบบวกสาม ขอไข่ สิบบวกสี่ คอควาย สิบบวกห้า ข้อเก้า ข้อใดเขียนสิบห้าในรูปกระจายได้ถูกต้อง กอไก่ สิบบวกสาม ขอไข่ สิบบวกสี่ คอควาย สิบบวกห้า ข้อสิบ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ตัวใดมีค่าน้อยที่สุด โจทย์กำหนดมาให้ทั้งหมดสี่จำนวนนะคะ มีจำนวนแรก สิบสี่ ขีดเส้นใต้เลขหนึ่ง จำนวนที่สองค่ะ สิบแปด ขีดเส้นใต้เลขแปดค่ะ จำนวนที่สาม ยี่สิบ ขีดเส้นใต้เลขสองค่ะ และสิบหก ขีดเส้นใต้เลขหกค่ะ กอไก่ หนึ่ง ขอไข่ หก คอควาย แปด ข้อสิบ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ตัวใดมีค่าน้อยที่สุด คุณครูกำหนดมาให้ทั้งหมดสี่จำนวนนะคะ ดูจำนวนที่ขีดเส้นใต้ตัวใดมีค่าน้อยที่สุดค่ะ สิบสี่ ขีดเส้นใต้เลขหนึ่ง สิบแปด ขีดเส้นใต้เลขแปด ยี่สิบ ขีดเส้นใต้เลขสอง และสิบหก ขีดเส้นใต้เลขหกค่ะ จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดคะ กอไก่ หนึ่ง ขอไข่ หก คอควาย แปด เลขโดดจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดนะคะ เลขโดดที่ขีดเส้นใต้จำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดค่ะ ข้อสิบเอ็ด ข้อใดเปรียบเทียบได้ถูกต้อง ข้อสิบเอ็ดนะคะ ให้เด็กๆดูตัวเลือกกอไก่ขอไข่และคอควายค่ะ ข้อใดเปรียบเทียบจำนวนได้ถูกต้องนะคะ ดูเครื่องหมายในแต่ละข้อ ข้อใดเปรียบเทียบได้ถูกต้องคุณครูขอไม่อ่านตัวเลือกกอไก่ขอไข่และคอควายค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วให้เด็กๆเขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไปที่ข้อสิบเอ็ดนะคะ ข้อสิบสอง ข้อใดเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ถูกต้อง กอไก่ สิบสอง สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ขอไข่ สิบเก้า สิบแปด สิบห้า สิบสอง คอควาย สิบเก้า สิบห้า สิบแปด สิบสอง ข้อสิบสอง ข้อใดเรียงลำดับจากมากไปน้อยได้ถูกต้อง กอไก่ สิบสอง สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ขอไข่ สิบเก้า สิบแปด สิบห้า สิบสอง คอควาย สิบเก้า สิบห้า สิบแปด สิบสอง ข้อสิบสาม ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง เด็กๆดูภาพส่วนย่อยและส่วนรวม กอไก่ สิบเอ็ด ขอไข่ เก้า คอควาย เจ็ด ข้อสิบสาม ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง ดูภาพแสดงส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะ กอไก่ สิบเอ็ด ขอไข่ เก้า คอควาย เจ็ด ข้อสิบสี่ เติมจำนวนใดในช่องว่าง ดูภาพการแสดงส่วนย่อยและส่วนรวมค่ะ แล้วเติมจำนวนใดลงไปในช่องว่าง กอไก่ สิบสี่ ขอไข่ สิบห้า คอควาย สิบหก ข้อสิบสี่ ดูภาพส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ ควรเติมจำนวนใดลงไปในช่องว่าง กอไก่ สิบสี่ ขอไข่ สิบห้า คอควาย สิบหก ข้อสิบห้า เก้าบวกห้าเท่ากับ วงเล็บเก้าบวกจำนวนใดปิดวงเล็บบวกสี่ เติมจำนวนใดในช่องว่างโดยจัดกลุ่มสิบ กอไก่ หนึ่ง ขอไข่สิบ คอควายสิบสี่ ข้อสิบห้า เก้าบวกห้าเท่ากับวงเล็บเก้าบวกจำนวนใดปิดวงเล็บบวกสี่ เติมจำนวนใดในช่องว่างโดยจัดกลุ่มสิบ กอไก่ หนึ่ง ขอไข่สิบ คอควายสิบสี่ ข้อสิบหก สิบบวกสี่บวกสามเท่ากับจำนวนใด ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สิบสอง ขอไข่สิบสาม คอควายสิบสี่ ข้อสิบหก หกบวกสี่บวกสามเท่ากับเท่าไร ควรเติมจำนวนใดในช่องว่าง กอไก่สิบสอง ขอไข่สิบสาม คอควายสิบสี่ ข้อสิบเจ็ด ข้อใดขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามได้ถูกต้อง กอไก่ ปลามีลูกแมวหกตัวคลอดลูกมาเพิ่มอีกสามตัวปลามีลูกแมวกี่ตัว ขอไข่ ไก่มีรถแปดคันซื้อมาใหม่อีกสามคันไก่มีรถทั้งหมดกี่คัน คอควายปูส่งใบงานไปเก้าแผ่น ยังเหลือใบงานอีกสามแผ่น ปูมีใบงานทั้งหมดกี่แผ่น ข้อสิบเจ็ดข้อใดขีดเส้นส่วนที่โจทย์ถามได้ถูกต้อง กอไก่ปลามีลูกแมวหกตัวคลอดลูกมาเพิ่มสามตัวปลามีลูกแมวกี่ตัว ดูตรงส่วนที่โจทย์ถามนะคะเด็กๆดูตรงส่วนที่โจทย์ถามข้อใดขีดส่วนที่โจทย์ถามได้ถูกต้อง ขอไข่ไก่มีรถแปดคันซื้อมาเพิ่มอีกสามคันไก่มีรถทั้งหมดกี่คัน ดูตรงส่วนที่โจทย์ถามนะคะข้อใดขีดส่วนที่โจทย์ถามได้ถูกต้อง คอควายปูส่งใบงานครูไปเก้าแผ่น ยังเหลือใบงานอีกสามแผ่นปูมีใบงานทั้งหมดกี่แผ่น ดูตรงส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ส่วนที่โจทย์ถามข้อใดถูกต้องค่ะ ดูตรงที่ขีดเส้นใต้นะคะ ข้อใดขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์ถามได้ถูกต้องค่ะ ข้อสิบแปดพี่อายุสิบสองปีน้องอายุสี่ปีพี่อายุมากกว่าน้องกี่ปีเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร กอไก่สิบสองลบสี่เท่ากับเท่าไร ขอไข่สิบสองบวกสี่เท่ากับเท่าไร คอควายสี่ลบสิบสองเท่ากับเท่าไร ข้อสิบแปดพี่อายุสิบสองปีน้องอายุสี่ปีพี่อายุมากกว่าน้องกี่ปีเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร กอไก่สิบสองลบสี่เท่ากับเท่าไร ขอไข่สิบสองบวกสี่เท่ากับเท่าไร คอควายสี่ลบสิบสองเท่ากับเท่าไรค่ะ ข้อสิบเก้าพ่อมีต้นบอนสีเก้าต้นต้นกล้วยด่างหกต้นพ่อมีต้นบอนสีมากกว่าต้นกล้วยด่างกี่ต้น ข้อใดตอบถูกต้อง กอไก่ ตอบพ่อมีต้นบอนสีมากกว่าต้นกล้วยด่างสามต้น ขอไข่ตอบพ่อมีต้นบอนสีสามต้น คอควายตอบพ่อมีต้นกล้วยด่างสามต้น ข้อสิบเก้า พ่อมีต้นบอนสีเก้าต้นต้นกล้วยด่างหกต้นพ่อมีต้นบอนสีมากกว่าต้นกล้วยด่างกี่ต้น ข้อใดตอบถูกต้อง กอไก่ ตอบพ่อมีต้นบอนสีมากกว่าต้นกล้วยด่างสามต้น ขอไข่ตอบพ่อมีต้นบอนสีสามต้น คอควายตอบพ่อมีต้นกล้วยด่างสามต้น ข้อใดตอบถูกต้องนะคะ ข้อยี่สิบ เติมจำนวนใด ลงในช่องว่าง เป็นการแสดงวิธีทำนะคะหรือโจทย์ปัญหาแบบแนวตั้งค่ะ ตามีปูห้าตัว ซื้อมาอีกสี่ตัวตามีปูทั้งหมดกี่ตัว ช่องว่างอยู่ด้านล่างนะคะตอบตามีปูทั้งหมด กี่ตัวคะกอไก่เก้า ขอไข่เก้าคอควายเก้า ควรเติม แบบไหนนะคะ ลงในช่องว่างค่ะ ข้อยี่สิบนะคะเป็นโจทย์แสดงวิธีทำแบบแนวตั้งให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะเป็นเก้าแบบไหนเก้าแบบกอไก่หรือเก้าแบบขอไข่หรือเลขเก้าแบบคอควายนะคะที่เขียนตอบตามี ปูทั้งหมด แล้วควรเติมแบบไหนนะคะใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อ่ะก็เสร็จแล้วนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการสอบนะคะถ่ายรูปกระดาษคำตอบนะคะส่งรายส่วนตัวคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ